บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่74 เล่มที่3 คำถาม ทำสัญญายินยอมเป็นลูกหนี้ร่วมแทนการทำสัญญาค้ำประกัน เพื่อหลีกเลี่ยงบทบัญญัติของกฎหมายค้ำประกัน ที่มีข้อห้ามมิให้เจ้าหนี้กับผู้ค้ำประกัน มีข้อตกลงกันในบางเรื่อง สัญญายินยอมเป็นลูกหนี้ร่วม มีผลตามกฎหมายหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 8425/2563 ก่อนที่โจทก์กับจำเลยทั้งสองจะทำสัญญากัน ได้มีการตราพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 20 พ.ศ. 2557 ขึ้นโดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2558 แก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ว่าด้วยค้ำประกันหลายมาตรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้ยกเลิกมาตรา 681 เดิม และเพิ่มมาตรา 681/1 วรรค 1 ซึ่งบัญญัติว่า ข้อตกลงใดที่กำหนดให้ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วม หรือในฐานะลูกหนี้ร่วม ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ค้ำประกันมีสถานะเป็นลูกหนี้ชั้นสองอย่างแท้จริง จึงห้ามเจ้าหนี้ทำสัญญาให้ผู้ค้ำประกันรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม หรือในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วมในหนี้ที่ตนเป็นผู้ค้ำประกัน แต่บทบัญญัติดังกล่าวไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำสัญญาอื่นที่ไม่ใช่สัญญาค้ำประกัน กรณีจึงต้องพิจารณาเสียก่อนว่า สัญญาระหว่างโจทก์กับจำเลยที่สองเป็นสัญญาประเภทใด ซึ่งในการตีความสัญญานั้น นอกจากตีความจากข้อความที่เขียนไว้ในสัญญาแล้ว ยังต้องเพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริง ยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวน หรือตัวอักษร และต้องเป็นไปตามความประสงค์ในทางสุจริต โดยพิเคราะห์ถึงปกติประเพณี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 171 และมาตรา 368 ก่อนทำสัญญาเช่าซื้อและสัญญายินยอมเป็นลูกหนี้ร่วม จำเลยที่ 1 ทำคำเสนอ ขอทำสัญญาเช่าซื้อ โดยระบุคำเสนอว่า จำเลยที่ 1 ได้ตกลงซื้อรถจักรยานยนต์จากเจ้าของหรือผู้จำหน่าย จึงขออนุมัติสินเชื่อจากโจทก์เพื่อนำไปชำระราคารถยนต์แก่เจ้าของหรือผู้จำหน่าย โดยตกลงโอนกรรมสิทธิ์ในรถยนต์แก่โจทก์และผ่อนชำระเงินคืน โดยวิธีเช่าซื้อทั่วไป เพื่อให้จำเลยที่1ทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ดังกล่าวจากโจทก์ ส่วนจำเลยที่2ทำคำเสนอขอทำหนังสือยินยอมเป็นลูกหนี้ร่วม โดยระบุในคำเสนอว่า เพื่อให้โจทก์พิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้แก่จำเลยที่1ผู้เช่าตามคำขอ และเพื่อให้ผู้ให้เช่าได้รับรถยนต์คันที่ขอเช่าซื้อไปใช้ประโยชน์ ตามวัตถุประสงค์ของการเช่าซื้อ แสดงให้เห็นเจตนาที่แท้จริงของการทำสัญญา ระหว่างโจทก์ กับจำเลยทั้งสองว่า จำเลยที่1แต่ผู้เดียวประสงค์จะซื้อรถยนต์โดยขอสินเชื่อจากโจทก์ แต่เพื่อให้แน่ใจว่าโจทก์จะได้รับชำระหนี้ครบถ้วน จึงให้จำเลยที่2ทำสัญญายินยอมเป็นลูกหนี้ร่วมเพื่อผูกพันรับผิดต่อโจทก์ด้วย อันเป็นประโยชน์แก่โจทก์และจำเลยที่1เท่านั้น จำเลยที่2หาได้รับผลประโยชน์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับรถยนต์คันที่เช่าซื้อแต่อย่างใดไม่ การทำสัญญาของจำเลยที่2จึงมีลักษณะเข้าผูกพันเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ให้แก่จำเลยที่1จึงเป็นสัญญาค้ำประกัน แต่เนื่องจากกฎหมายค้ำประกันใหม่ห้ามมิให้มีข้อตกลงให้ผู้ค้ำประกันยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม โจทก์จึงอาศัยกฎหมายเกี่ยวกับลูกหนี้ร่วมมาใช้กับจำเลยที่2แทน โดยให้จำเลยที่2ลงลายมือชื่อในแบบสัญญาที่โจทก์พิมพ์ข้อความไว้ล่วงหน้ามีสาระสำคัญว่า จำเลยที่2ต้องยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม นอกจากนี้ยังมีข้อความที่จำเลยที่2ตกลงล่วงหน้ายินยอมให้มีการผ่อนเวลาชำระหนี้แก่จำเลยที่1ตกลงยินยอมรับผิดเต็มจำนวนแม้โจทก์ปลดหนี้หรือลดหนี้ให้แก่จำเลยที่1แล้ว และยอมรับผิดแม้จำเลยที่1เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเข้าทำสัญญาด้วยความสำคัญผิดอย่างใดๆไม่ว่าจำเลยที่2จะได้รู้ถึงเหตุความสามารถหรือความสำคัญผิดนั้นในขณะเข้าทำสัญญาหรือไม่ ซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่บัญญัติไว้เป็นเฉพาะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ3ลักษณะ11ค้ำประกัน แต่โจทก์จัดทำสัญญาโดยกำหนดให้จำเลยที่2ต้องรับผิดหรือรับภาระมากกว่าที่กฎหมายดังกล่าวบัญญัติ หากจำเลยที่2ไม่ใช่ผู้ค้ำประกัน ก็ไม่มีความจำเป็นต้องกระทำเช่นนั้น ประกอบกับตามประเพณีการประกอบธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์ผู้ประกอบธุรกิจให้เช่าซื้อ จะจัดให้ผู้เช่าซื้อทำสัญญาเช่าซื้อ ส่วนบุคคลที่ต้องร่วมรับผิดในหนี้ของผู้เช่าซื้อ ผู้ประกอบธุรกิจจะจัดให้ทำสัญญาค้ำประกันประกอบกัน ข้อตกลงที่กำหนดให้จำเลยที่2ต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมจึงขัดต่อกฎหมายและตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 681/1 วรรค 1 เมื่อพิเคราะห์ถึงสถานะของโจทก์ที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจให้เช่าซื้อ ย่อมทราบดีว่ามีการแก้ไขกฎหมายลักษณะค้ำประกัน โดยห้ามมิให้ทำสัญญาที่กำหนดให้ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ก็เพื่อคุ้มครองผู้ค้ำประกันและลูกหนี้ ซึ่งเป็นผู้บริโภค ไม่ให้ถูกผู้ประกอบธุรกิจเอาเปรียบ แต่แทนที่จะจัดทำสัญญาค้ำประกัน ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย โจทก์กลับหาช่องทางหลีกเลี่ยงกฎหมาย โดยอาศัยอำนาจต่อรองที่เหนือกว่า และมีความสันทัดจัดเจนในข้อกฎหมายกว่า จัดให้จำเลยที่2ทำสัญญายินยอมเป็นลูกหนี้ร่วม แทนการทำสัญญาค้ำประกันอย่างตรงไปตรงมา ถือว่าโจทก์ผู้ประกอบธุรกิจ ไม่ใช้สิทธิ์แห่งตนด้วยความสุจริต โดยคำนึงถึงมาตรฐานทางการค้า ที่เหมาะสมภายใต้ระบบธุรกิจที่เป็นธรรม ตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. 2551 มาตรา 12 ทั้งสัญญา ยินยอมเป็นลูกหนี้ร่วม ระหว่างโจทก์กับจำเลยที่2ที่มีวัตถุประสงค์ของสัญญาขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน เมื่อไม่มีส่วนใดที่สมบูรณ์ แยกส่วนออกมาได้ จึงตกเป็นโมฆะทั้งฉบับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 150 โจทก์ย่อมไม่มีความชอบธรรมที่จะอ้างสิทธิ์ใดๆ จากสัญญายินยอมเป็นลูกหนี้ร่วม โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยที่2ให้รับผิดตามสัญญา จำเลยที่2จึงไม่ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1 คำถาม กรณีที่ผู้กระทำความผิดเล็งเห็นผลของการกระทำโดยเจตนาเล็งเห็นผล จะถือเป็นการกระทำโดยพลาด หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 6684/2562 ความผิดฐานกระทำโดยพลาด ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 60 นั้น หมายความว่า ผู้ใดเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่ง แต่ผลของการกระทำเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไป กฎหมายย่อมถือเจตนาของผู้กระทำเป็นสำคัญว่า ไม่ได้มีเจตนากระทำต่อผู้ที่ถูกกระทำโดยพลาด แต่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และต้องไม่ใช่กรณีที่ผู้กระทำเล็งเห็นผลของการกระทำโดยเจตนาเล็งเห็นผล วันเกิดเหตุ เป็นวันเทศกาลสงกรานต์ การจราจรติดขัด มีรถยนต์และผู้คนกำลังเล่นน้ำสงกรานต์ในวันเทศกาลอย่างพลุกพล่าน แต่ทิศทางที่จำเลยที่1เล็งปืนไปข้างหน้าใส่กลุ่มวัยรุ่นนั้น มีรถยนต์แล่นอยู่เป็นแนวโดยตลอด และมีการยิงปืนเพียงข้างเดียวจากจำเลยที่1ไม่มีการยิงปืนจากฝ่ายตรงกันข้าม และนอกจากรถยนต์คันที่โจทก์ร่วมนั่งโดยสารมาแล้ว กระสุนปืนที่จำเลยที่1ยิงยังไปถูกรถกระบะอีกคันหนึ่งด้วย การที่มีผู้คนกำลังเล่นน้ำสงกรานต์และมีรถยนต์แล่นขวางทางเบื้องหน้า แต่จำเลยที่1ยังคงหยิบปืนออกไป ย่อมเป็นพฤติการที่แสดงว่าจำเลยที่1มีเจตนาเล็งเห็นแล้วว่า กระสุนปืนอาจถูกบุคคลอื่นที่อยู่ข้างหน้านั้นได้ การกระทำของจำเลยที่1จึงเป็นการกระทำโดยมีเจตนาเล็งเห็นผลว่า กระสุนปืนอาจถูกบุคคลอื่นถึงแก่ความตายได้ จำเลยที่1จึงมีเจตนาพยายามฆ่าโจทก์ร่วม หาใช่เป็นการกระทำโดยพลาดไม่ คำถาม บุตรถึงแก่ความตายจากการกระทำละเมิด บิดามารดาจะเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้หรือไม่ หรือบิดามารดาถึงแก่ความตายจากการกระทำละเมิด บุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วจะเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้กระทำละเมิดได้หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 5553/2562 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1563 บัญญัติไว้ว่า บุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา การที่จำเลยที่ 1 ลูกจ้างของจำเลยที่ 2 ถึงที่ 4 กระทำละเมิด เป็นเหตุให้บุตรของโจทก์ทั้งสองตาย ถือว่าโจทก์ทั้งสองขาดไร้อุปการะตามกฎหมายจากบุตร โจทก์ทั้งสองจึงชอบที่จะได้รับค่าขาดไร้อุปการะ ทั้งในปัจจุบันและความหวังในอนาคตโดยผลแห่งกฎหมาย โดยไม่จำต้องพิจารณาว่า ขณะเกิดเหตุหรือในอนาคต ผู้ตายจะได้อุปการะโจทก์ทั้งสองจริงหรือไม่ และเป็นจำนวนเท่าใด แม้พยานหลักฐานของโจทก์ทั้งสองเกี่ยวกับรายได้ของผู้ตายไม่ชัดเจน ศาลก็มีอำนาจกำหนดค่าเสียหายแก่โจทก์ทั้งสองได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 4331/2562 การเรียกค่าเสียหายเป็นค่าขาดไร้อุปการะ มีบัญญัติไว้ในกฎหมายโดยชัดเจนว่า ถ้าเหตุที่ตายลงทำให้บุคคลหนึ่ง บุคคลใดต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วย บุคคลนั้นชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 443 วรรค 3 การขาดไร้อุปการะ จึงต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติว่า ผู้ใดมีหน้าที่ต่อกัน ซึ่งมีกฎหมายบัญญัติถึงหน้าที่อุปการะเลี้ยงดู ระหว่างบิดามารดากับบุตรว่า บิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดู และให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตร ในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์ บิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตร ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่เฉพาะผู้ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองมิได้ ตามมาตรา 2564 ขณะเกิดเหตุ โจทก์บรรลุนิติภาวะแล้ว ทั้งมิใช่ผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ นอเณรและทอทหาร ผู้ตาย ซึ่งเป็นบิดามารดาของโจทก์จึงไม่มีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูโจทก์ โจทก์จึงไม่มีสิทธิเรียกค่าเสียหายเป็นค่าขาดไร้อุปการะ จากผู้ที่ทำละเมิดต่อบิดามารดาของโจทก์ กรณีมิใช่เรื่องที่ไม่มีกฎหมายที่จะยกมาปรับกับคดี ที่จะต้องนำจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น หรือบทกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง หรือหลักกฎหมายทั่วไป มาใช้วินิจฉัยคดี ตามมาตรา 4 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์